สวัสดีค่ะทุกคน はじめましょうตึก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  LUCENE LUCENE ลูเซเนตโมชิมาสุหัว เจอกันอีกแล้ว ถึงจะไม่ใช่ไลฟ์สดก็เหอะแต่ว่า ถึงแม้ว่าเน่จะอยู่ตรงนี้ทุกคนก็ยังสัมผัสถึงเน่ได้เหมือนเดิมใช่ไหมนี่ นี่ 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 <laughs> ทุกคนอาจจะถามว่าวันนี้เน่จะมาทำอะไรกันหรอ นั่นสินะ พอดีว่าเนี่ยพยายามหาบีฟสำหรับนิยายที่เน่อยากจะเขียนอยู่ทุกคนบอกว่าเน่ตื่นเต้นมากสำหรับการเขียนนิยายครั้งแรก แล้วทีเนี้ยเน่อยากลองเขียนนิยายแนวต่างโลกเพราะว่าไม่ว่าจะในเว็บ อะไรทั้งหลายแหละ ช่วงเนี้ยจะบอกว่าแนวต่างโลกอะเยอะมาก แล้วก็ได้รับความนิยมสูงมากนี่แหละ ถ้าสมมุติว่าเน่จะเขียนนิยายจริงๆ เขาว่ากันว่าจิตวิญญาณของคนเขียนนิยายจะต้องมีความสมจริง โดยการเอาตัวเองไปเป็น character อยู่ข้างในนิยายอย่างสมจริง ทุกคนคะ อยากลองไปต่างโลกกับเน่ดูไหมอ้าวสมมติว่าเราได้ไปต่างโลกจริงๆ อยากเป็นอะไรในต่างโลก ติ๊กตอก ติ๊กตอก เน่จะใช้เวทมนต์บันดาลให้คุณได้เห็นถึงต่างโลกอันแสนสนุก หลับตานะ พร้อมหรือยัง 3 2 1 ปุ้ง มาถึงแล้วนะ This is a ต่างโลก <laughs> เหมือนที่คิดไว้หรือเปล่า เกม RGB หน่อยๆ เวทมนต์เน่ไม่ใช่ของขี้โม้ถึงแม้ว่าเน่จะไม่เคยทำให้พวกคุณเห็นเลยก็ตาม มันไม่ใช่เรื่องขี้โม้นะคะ ตอนนี้เน่เป็นคลาสอะไรหรอ อ่านแป๊บ นักเวท เลเวล 9,999 ความสามารถพิเศษทุกอย่าง เอ๊ะแต่ถ้าให้พูดถึงเน่มาที่นี่แล้วเน่อยากทำอะไรหรอสุมหัวสุมหัว ฟังนะ มันเป็นการใหญ่มาก ก่อนอื่นเลยเนี่ย เน่จะไปโชว์ตัวเองที่กิล แล้วที่กิลเนี่ย มันจะมีเครื่องอ่าน status จริงไหมคะ พอเราอ่าน skill เสร็จปุ๊บ เจ้าของกิลก็จะอึ้ง แล้วจากนั้นเขาก็จะเอ๊ะออกมาดังๆพอเขาอ่าน status ของเน่ว่า เฮ้ยคนนี้เลเวล 9,999 ความสามารถพิเศษทุกอย่าง คนในกิลทุกคนก็จะแบบโอ้โห นี่มันอะไรกัน ทุกคนก็จะสรรเสริญเรา ทีนี้เราก็จะทำการเริ่มรับ quest ทีละนิด ทีละนิด ไต่เต้าขึ้นไปทำให้ชื่อเสียงเราเลื่องลือ เพราะฉะนั้นจะมี monster พวกระดับบอสโผล่มาแน่นอนในเชื่อเลย ไม่ว่าจะเป็นมังกรจอมมารอะไรใดๆก็ตามเน่ตื่นเต้นมากๆตอนนี้ แล้วพอเราได้เจอกับคนพวกนั้นแล้วใช่ไหมเราก็จะปราบเขาด้วยกันดีดนิ้วปะเดี๋ยวเท่านั้นเขาก็จะหายไปเลยทุกคนแล้วทีนี้เราก็จะเป็นผู้ที่ยิ่งใหญ่ได้ชื่อว่าเป็นผู้ปราบมังกรและจอมมารแต่อีกว่าล่ะพอเราทำความดีไปเรื่อยๆพระราชาก็จะถูกใจในตัวเราเรื่อยๆแล้วเราก็จะขอเป็นคำขอสุดท้ายว่าขอสืบราชบัลลังก์ต่อจากท่านได้หรือไม่แล้วเราก็จะครองอาณาจักรนั้นพอเราได้ครองอาณาจักรนั้นใช่ไหมทุกคนเราก็จะแบบว่าแผ่ความน่าศรัทธาของเราแบบว่าเราเป็นฮีโร่ที่ยิ่งใหญ่ขนาดไหนเราช่วยเกือบจะโลกทั้งใบเนี้ยเอาไว้อาจจะไม่ใช่กับเผ่ามารนะ เราจะยิ่งใหญ่เกรียงไกร number one <laughs> อะไร อ้าว เฮ้ยมาสกะเดี๋ยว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 ทำไมโลกเน่มันกลายเป็นสีดำอ่ะเน่จำได้ว่าเน่เซตมิติไว้ดีแล้วนะ อะไรนะเน่มีความโลภมากเกินไปเหรอนี่คุณจะบอกว่าสิ่งที่เน่คิดนั่นมันโลภมากอย่างนั้นเหรอคุณต้องมาเคลียร์กับเน่แล้วมาหนึ่งหนึ่งกับเน่ดีกว่ามาตอนเนี้ยเน่แค่อยากสร้างที่นี่เพื่อที่จะเอาไปเขียนนิยาย อะไรนะแค่ไปอ่านนิยายเรื่องเกิดชาตินี้พี่ต้องเทพง่ายแค่นี้เลยเหรออย่างเทพอะเฮ้ย เฮ้ยน่าสนใจทุกคนเข้าไปลองอ่านสักนิดละกัน เรื่องเกิดชาตินี้พี่ต้องเทพมันเป็นเรื่องที่มีโอตาคุหนุ่มคนนึงที่เขาเสียชีวิตทีนี้เขาไปเกิดใหม่เป็นตัวละครที่ชื่อว่ารูเดียสซึ่งรูเดียสเนี่ยก็เป็นลูกของพ่อและแม่นักผจญภัยที่อายุยังสาวยังหนุ่มเลยแล้วทีนี้ทั้ง3คนเนี่ยก็อยู่ด้วยกันแบบครอบครัวมีความสุขเลยนะความแปลกของการเกิดใหม่ครั้งนี้รูเดียสจำเรื่องราวชาติก่อนของตัวเองได้อย่างแม่นยำใช่การที่เรามาเกิดใหม่โดยที่ยังมีความทรงจำเดิมมันย่อมมีแผลบางอย่างอยากรู้ว่าดิเดี๋ยวก่อนแล้วทีนี้เนี่ยรูเดียสก็เกิดอยากลองใช้เวทมนต์ขึ้นมาทุกคนแล้วทีนี้คุณแม่รูเดียสก็มาเจอลูกสนใจเวทมนต์เหรอแม่ก็สนับสนุนนะคะโดยการจ้างอาจารย์มาสอนชื่อร็อกซี่น่ารักมากแต่ความน่าแปลกของร็อกซี่ก็คือเขาเป็นเผ่าปีศาจพอจบ part นี้ไปแล้วเนี่ยรูเดียสก็ได้เจอกับเพื่อนสมัยเด็กคนหนึ่งชื่อซิลฟี่ซิลฟี่เนี่ยอารมณ์เหมือนเผ่าเอลฟ์ทุกคนแต่รูปร่างของซิลฟี่เนี่ยจะรูปร่างเหมือนเผ่าปีศาจที่ใครๆต่างก็กลัวในโลกนี้แต่ด้วยความที่เมื่อก่อนสมัยที่ตัวเองเป็นมนุษย์ใช่ไหมตัวเองก็เคยถูกคนอื่นรังแกมาก่อนแล้วก็มาเห็นซิลฟี่ที่โดนคนอื่นรังแกเพียงเพราะว่ารูปลักษณ์ภายนอกเขาก็เข้าไปช่วยแล้วก็ทีเนี้ยลูเดียสก็ได้ไปเจอกับเด็กผู้หญิงคนหนึ่งเขาเป็นเด็กสาวซุนเดเระนามว่าเอริส ซึ่งแรกๆที่เอลิสเจอกับลูเดียสเนี่ย เอลิสนิสัยเสียมาก ก็คือเวทมนต์ไม่ยอมเรียน อะไรก็ไม่เอา จนจริงๆตอนแรกลูเดียสนี่ก็จนปัญญาเหมือนกัน แต่ว่าค่าตอบแทนมันดีจำไว้นะคะทุกคน ไม่เลือกงานไม่ยากจน แต่แล้วทุกอย่างที่เคยผ่านมาอย่างสงบสุขก็ต้องจบไป เมื่อมีเหตุการณ์ใหญ่เกิดขึ้นทำให้ชีวิตประจำวันของเขาจบลง เกิดเป็นการผจญภัยครั้งใหม่ในต่างโลก หลังเนื้อเรื่องตรงเนี้ยมันจะเป็นยังไง อ่านจบแล้วทุกคน เราได้ reference มาแล้ว เพราะฉะนั้นเน่จะลองเขียนส่งสำนักพิมพ์ดู ลองเมลตอบกลับอย่างเดียวแต่ว่าลอง refresh ดูแกบปึ๊บ สำนักพิมพ์เขาบอกว่าให้กลับมาศึกษาเรื่องนี้ให้ดีอ่ะให้เขียนไม่ดีพอ เรื่องที่แน่คิดไว้ตอนแรกเทียบกับเรื่องนี้ไม่ได้จริงๆทุกคน ไปดูเกิดชาตินี้พี่ต้องเทพ ไปดูมาใหม่ แต่เรื่องนี้มันดีจริงๆ กดที่ลิงก์ข้างล่างคลิปเลย เนี่ย ด้านล่าง title มีปุ่มกดไลค์ ปุ่ม Subscribe เลื่อนลงมาอีกนิด มีคำบรรยาย อ่าน ลิงก์สั้นๆ เล็กๆ ตรงนั้นแหละ ลีลาอะไร กด สั่งซื้อง่ายๆ ผ่านทางออนไลน์ ไม่มีการสัมผัสใดๆทั้งสิ้น ปลอดภัยจากโควิดแน่นอน พูดเป็นเล่น นี่เลย เกิดชาตินี้พี่ต้องเทพ ถ้าคุณอยากรู้เนื้อเรื่องโดยละเอียด ที่แม้แต่ในมังงะก็ไม่มีอ่ะ คุณต้องอ่านนิยาย ในนิยายเนี่ย มันเป็นต้นตำรับ get ไหมก็คือนิยายเสร็จแล้วก็มาเป็นมังงะ มาเป็นมังงะเสร็จแล้วก็เป็น Anime เนื้อหาหลายๆอย่างมันจะโดนลดทอน เพราะฉะนั้นถ้าคุณอยากเก็บทุกเม็ด เก็บทุกอย่าง Light Novel the best นะคะ แถมมันไปไกลมากๆแล้วด้วย แปลดีด้วย เน่อ่านมาแล้ว เน่รับประกัน เน่ชอบนะทุกคนรู้ไหมเนี่ยโวยให้ขนาดนี้แล้วเนี่ยเน่ชอบมากเลยนะ ไม่ชอบขนาดนี้เน่ไม่มาขายให้ทุกคนฟังหรอก ไว้เจอกันใหม่ ชาติหน้า แต่เกิดชาติเนี้ย พี่ต้องเทพแล้วแหละ <laughs> บ๊ายบาย เอาล่ะสำหรับใครที่สนใจ นิยายเรื่องเกิดชาตินี้พี่ต้องเทพ จิ้มที่ลิงก์ด้านล่างนี้ เดี๋ยวนี้ บัตรเดี๋ยวนี้ได้เลย ไม่ต้องรอพรุ่งนี้ ไม่ต้องรอวันนี้ ไม่ต้องรอชาติไหนก็ตาม ชาตินี้เลย กดเลย